ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมอัดนะครับชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับวันนี้ผมกับคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation หรือว่า WCI นะครับวันนี้เราอยู่ที่สวนไหนที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเจ้าของคนทำเลยว่าอะไรที่นี่มันที่ไหนยังไงกันครับมาพบกับเขาได้เลยครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับนะครับก็แนะนำตัวนิดนึงครับอันนี้คุณ
สวัสดีครับพี่ น้อยครับเกียรติศักดิ์ศรีวิชาครับ
เกียรติศักดิ์ศรีวิชาวันนี้เราอยู่ที่สวนลำไย
ครับ
สวนลำไยนี้นะครับเขาที่เราต้องมาถึงนี่เพราะอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาฟังจากปากน้องเขา ทีนี้ที่โอ้โหถือกันแน่นเลยนะคู่หูจันคู่นี้ ได้ข่าวว่า เพิ่งได้รู้จัก
ครับ
เลยปีนี้เลยสดๆร้อนๆเลย
ครับปีนี้ครับ ครับ
นะครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยรู้จักยังไงแบบไหน
พอดีเนี่ยครับเพื่อนครับเขาบอกให้ลองใช้ดูครับผมก็เลยลองเอามาใช้
เพื่อนเขาบอกให้ลองใช้ดู
ครับแอร์
เพื่อนบอกให้ลองใช้ดูแล้วเราก็
ผม
ลองเลยเหรอหรือยังไงเชื่อไหม
ลองครับ
เขาบอกว่าไงเราถึงลองใช้
เขาบอกว่าลองดูนะตอนนี้มันโตมาอะไรผมก็ลองเอามา3 ขวดก่อนครับทีแรก
ลองเอามา3 ขวด3 ซอง
ครับ3 ชุดครับ
เอา3 ชุด
ครับ
ลองเอามาลองกับต้นไปกี่ต้นยังไงไปฉีดยังไงแบบไหน
ผมก็ฉีด1 ขวด1 ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรครับ
เนี่ยชุดเนี้ย1ขวด 1 ซองเนี่ยน้ำ 1,000 ลิตร
ครับ ครับ ครับ
ฉีดได้กี่ต้นกี่ไร่ยังไงกี่ครั้ง
5 ไร่ครับผมฉีดไป5 ไร่ 3,000 ลิตรมันก็อยู่ประมาณ ไร่ครึ่งครับประมาณไร่ครึ่ง
อ๋อทีนี้แล้วในการฉีดทีแรกเรา ไอ้คู่หูประจันคู่นี้เราฉีดทีแรกไปแล้วเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของต้นไม้เราแบบไหนไหม
เห็นครับมาพอ3 วันพอมาดูอีกทีลูกมันแปลกครับมันเขียว
ลูกมันแปลกขึ้น
ครับมันเขียว
คือตอนนั้นที่เราไปฉีดคือมันเป็นลูกแล้ว
ครับเป็นลูกมันสลัดเป็นทำให้ขีดครับ
อ๋อแต่ก่อนหน้าคือยังไม่ใช้นะบอกเขาเอาให้เอามาลองเราก็ไปลองตอนฉีดตอนที่มันเป็นลูกเล็กๆอ่ะ
ครับยังไม่ใช้ ครับ
พอฉีดปุ๊บแล้วลูกมันเขียว
ครับฉีดแล้วมันเขียวผมก็เลยว่ามันดีผมก็เลยเอามาใช้อีกมาทดลองแปลงอื่นด้วย
เดี๋ยวผมถามในฐานะที่ผมไม่รู้พอฉีดไปแล้วแล้วลูกมันเขียวมันฟ้องอะไรมาว่ามันดียังไงมันฟ้องออกให้เรารู้ไง
มันสมบูรณ์เนี่ยครับ
อ๋อมันสมบูรณ์
ครับ
พอลูกสมบูรณ์ลูกเขียวดีเนี่ยมันคือแสดงว่าให้เห็นเราว่ามันสมบูรณ์
ครับ
แสดงว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มันไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ครับมันโตช้าครับลูกมันออกแดงๆหน่อย
อ๋อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะใช้คู่หูมันแสดงคู่เนี้ย
ครับ
มันลูกมันแดงมันจะโตช้ามากเลย
ครับ
พอนี้ฉีดไปทีเดียวปุ๊บลูกเขียว
ครับลูกมันเริ่มเขียวเริ่มเขียว
ลูกมันเริ่มเขียว
ครับมันสวยมันโตไว
กี่วันได้เห็นนะที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกอะกี่วันหลังจากฉีด
3วันครับน้าเขาไปดู3 วันแล้วผมก็เลยไปดู
3 วันหลังฉีด
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเฮ้ยมันเขียวดี แล้วเราทำไงต่อ
ผมก็เลยลองหมดเลยครับทุกแปลงเลยครับตอนนี้
อ๋อตอนแรกลองหน่อยเดียว
ไม่ผมลองของผมแปลงเดียวครับลองแปลงเดียว
อ๋อลองแปลงเดียวแปลงเดือนนึงกี่ต้นประมาณ
ประมาณ100 กว่าต้นนะครับ
100 กว่าต้น
ต้นเล็กด้วยต้นใหญ่
อ๋อเล็กด้วยใหญ่ด้วยนะแต่พอลองไปแล้วปุ๊บ
ครับมันดีผมก็เลยลองหมดเลย4 แปลงเลย
ดี ลองหมดเลยทุกแปลงเนี่ยฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไป มันลองไม่พร้อมกันครับของผมฉีดไปอันนี้ฉีดไป4ของผมฉีดไป5อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
ทีแรกก็ลองก่อนพอดีผมก็เพิ่มมาแปลงนี้พอดีผมก็เพิ่มไปแปลง
อ๋อแล้วแปลงเนี้ยฉีดกี่ครั้งแปลงเนี้ยที่เห็นเนี่ย
นี้หมดเลย ทีนี้น่าจะ4 ครั้งครับ
แปลงนี้4 ครั้ง
ครับ
แล้ว อีกกี่วันกี่ถึงจะได้เก็บครับ
อีกประมาณ 3-4 วันเขามาเก็บแล้ว
อีกประมาณ 3-4 วันแต่ลูกก็ถือเป็นไง
ใหญ่แล้ว
โอ้โห นี่เขาเมื่อสักครู่แบบโอ้โหเถียงกันเลยนะครับเขาบอกเนี่ยพวงแค่นี้เขาบอกว่า น่าจะ 2-3 โล ผมก็บอกเหรอใช่เหรอเดี๋ยวเราชั่งกันให้เห็นเห็นเลยนะครับพวงนี้เดี๋ยวเราจะชั่งกันให้เห็นเห็นเลย แต่สัมผัสได้กับน้ำหนักที่มันเยอะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยตอนที่ลูกออกมาตอนนี้อีก3 วันเก็บเราเห็นแล้วเป็นไงมั่ง กับ ที่มันเห็นอยู่เนี่ยทุกวันตอนเนี้ยเห็นแล้วมันชื่นใจไหมมันดีไหมจริงๆไหมที่เราคุ้มไหมที่เราใช้ไป
คุ้มครับดีใจครับที่ได้อย่างเงี้ย
ดีใจที่ได้อย่างนี้เลยเพราะว่าแล้วก่อนหน้าเนี่ยก่อนหน้ามันเป็นยังไง
ครับ ครับ มัน
ที่ไม่เคย
ที่ไม่ได้ใช้ยาใช่ไหมครับ
ที่ไม่ได้ใช้คู่เนี้ย
มันไม่สวยครับลูกมันแดงมันเป็นร่วงเยอะครับส่วนมากลูกมันจะแดง
ไม่สวย
ลูกไม่เสมอโตช้าเลยครับ7 เดือนนะครับเก็บ
7 เดือน
ปกติแล้วผมเก็บ7 เดือน7 เดือนหน่อยๆ
ปกตินะ7เดือน
ครับอันนี้ 6 เดือน
แล้วตอนนี้
20 6 เดือน 15ครับ
6 เดือน 15 วัน อีก3 วันเก็บแล้ว
ครับครับอีก3 วันครับ
อ๋อนี่แสดงว่ามันสุกเร็วขึ้นแก่เร็วขึ้น
ครับมันใหญ่เร็วด้วย
ใหญ่เร็วนะครับนี่แต่เห็นชัดเจนมากนะครับแล้วแต่ละโอ้โหแต่ละต้นนะครับ ดูภาพเลยแต่ละต้นนี่แต่ละพวงแต่ละพวงนี่แน่นกันเป็น แบบใหญ่มากแล้วก็แน่นอึบเลยแล้วลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะเสมอกันซะเป็นส่วนใหญ่เลยคือแบบ90
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เลยที่เสมอกันหมด นี่ ลงทุนไปเท่าไหร่นะตอนแรกเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยสามชุด
สามครับ3 ชุด
แล้ว ที่ตอนแรกที่ซื้อไปเนี่ยได้ซื้อไหมที่ลองอ่ะเอามาลองนี่เพื่อนให้ลองหรือว่าอะไร
เพื่อนให้ลองก่อนครับ3 ซอง
เพื่อนให้ลองเฉยๆ3 ชุดอ่ะให้ลองเฉยๆเลย
ครับ ครับให้ลองของผมครับ3ผมก็เลยลอง
เพื่อนนี่สุดยอดจริงๆนะโอ้โห เพื่อนให้ลองเฉยๆเลย3ชุด
ครับ
ปุ๊บพอใช้แล้วดีจริงๆ
ครับ
แล้วเป็นไง
ผมก็เลยฉีดหมดเลย4 แปลงเลยครับ
4 แปลงตอนนี้ต้องไปซื้อไอ้3ชุดนี้ครบ4แปลงไหมหรือซื้ออีก
เปล่าครับผมเอาเข้ามา4ลังแล้วครับ
เอา4ลังแล้ว
ครับ
สี่ลังนี่คือไอ้ขวดเนี่ย4ลัง
4 ชุดนะครับ40นี่ครับเป็นชุด
40 ชุดแล้วใช้ไป
48 ชุดครับ48
กี่ชุดละ
ชุด
ใช้ไปกี่ชุดแล้วที่ผ่านมา
ใช้ไป30 วัน
30 กว่านะครับตลอดแค่ประมาณสักช่วงประมาณสักเดือนกว่าๆ
ครับ
แต่ถามจริงๆครับที่ซื้อไปใช้ไปแล้วคิดว่ามัน แพงกับที่ก่อนหน้าที่เราเคยใช้อันนู้นอันนี้อันนั้นมันคุ้มไหมกับที่เราได้ซื้อคู่นี้มาใช้
คุ้มครับ
คุ้มเลย
ครับ
แน่ๆเลย
ครับ
ดูตามสายตาแล้วเป็นไงจากประมาณที่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำเนี่ยแปลงนี้เอาไปให้แปลงนี้ก็ได้
ครับ
ประมาณเราจะได้ประมาณสัก
ประมาณ 17 18ถ้ารวมร่วงได้ก็20ครับ
รวมร่วงๆด้วย
ครับ20
ประมาณ 20คือ20 ตัน
ครับ 20 ตันครับ
แต่จากดูตอนนี้ที่มันสมบูรณ์ที่เราเห็นชัดเจนเนี่ย เป็นไงเรากะแล้วน่าจะ
ผมว่า20 บาทนะครับช่ออย่างเดียว
20 กว่า <laughs> จะช่ออย่างเดียวนะยังไม่นับร่วงแต่ไม่รู้จะมีร่วงให้หรือเปล่านะแต่ว่า
ช่ออย่างเดียวครับ ครับ
มันค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนมากที่เราประมาณได้
ครับ
โดยเพราะว่าปกติเราทำมาตลอดทำเองไหมทำเองตลอด
ทำเองครับ7 ปีครับ
7 ปีนะโอ้โหดูยังหนุ่มๆอยู่เลยแต่ทำเองมาตลอด7 ปีแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจออย่างนี้ก็คือมันไม่ค่อยดีใช่ไหมอย่างที่บอกอ่ะ
ครับมันไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้มาเจอไอ้คู่หูอาจารย์คู่เนี้ย คือมั่นใจไหม
มั่นใจครับตอนนี้มั่นใจ
มั่นใจมากๆแล้วจะใช้แน่ๆ
ใช้ตลอดครับ
ใช้ตลอด1คู่ใช้กับน้ำ1,000 ลิตรฉีดมากฉีดน้อยก็แล้วแต่เราเนาะ
ครับ
เราจะฉีดได้ขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับคนฉีดด้วยถูกไหม
ครับ
แต่ว่าเขาบอกแล้วว่าคุ้มแน่แล้วนี่เพิ่งมาใช้ในช่วงระยะนี้แสดงว่ายังไม่เกี่ยวกับปุ๋ยเม็ดใช่ไหมยังไม่เกี่ยวกับปุ๋ยเม็ดคือ ปุ๋ยเม็ดเนี่ยเราเคยใส่ไปแล้วก่อนหน้านี้ถูกปะ
ครับ
ในขณะที่เราใช้ในประมาณเดือนกว่าๆที่เราใช้เนี่ยคือเราก็ไม่ได้มีใส่ปุ๋ยเม็ดเพิ่มเติมอะไรถูกปะใช่ไหมหรือมีการใส่ไหม
ใส่อยู่ครับ
ยังใส่อยู่แล้วใส่มากใส่น้อยยังไงแบบไหนเพื่อนได้แนะนำไหม
เพื่อน
ไม่ได้แนะนำเราก็ยังใส่ไปอ๋อจริงๆแล้วถ้าเกิดเราใช้คู่เนี้ย
แนะนำแต่
บริษัทของเราเนี่ย World Class Innovation เนี่ยเราต้องการให้เกษตรกรลดต้นทุนจริงๆเพราะฉะนั้นพอใช้คู่นี้แล้ว ให้ลดปุ๋ยเม็ดที่เคยใส่ ลงด้วยครึ่งหนึ่ง เพราะในคู่นี้มันสามารถทำให้พืชได้ธาตุอาหารได้ครบถ้วนอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเราสังเกตได้จากต้นไม้อยู่แล้วถูกไหมแล้วใบเบยมันบ่งบอกอะไรบ้างไหมกับเราในการทำเราทำมา7 ปีเราคุ้นไหมกับใบมันแตกต่างกว่าเดิมไหมยังไง
ก็แตกต่างครับก็พอเขียวเนี่ยครับที่แรกๆมันออกจากเหลืองๆครับบางต้นเหลืองที่มันไม่โตมันก็โต
ใบก็ ใบคือจะเหลืองๆ นะครับต้นนี้มันเหลืองๆที่ไม่ค่อยโตมันก็โตดี
ครับมันก็โตครับเหมือนเมื่อกี้ที่ดูเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เพราะที่ผ่านมาตัวเล็กๆนี่กับต้นเล็กๆที่ออกเพราะโอ้โหนี่ก็เห็นเนี่ยโดยสายตาเลยเห็นชัดเจนมากนะครับว่ามันหนาแน่นจริงๆแล้วมันออกแต่ละพวงแต่ละพวงนี่ย้อยกันแบบแทบตกพื้นกันนั้นมีบางต้นนะขนงขแขนงอะไรเล็กๆออกหมดเลย ชัดเจนมากทีนี้ เราต้องมาดูอีกทีก็คือ ตอนเก็บแล้วปกติเนี่ยลำไยเนี่ยเก็บลูกเก็บอะไรแล้วเนี่ย ต้นมันจะโทรมใช่ไหม
ครับ
ใช่ป่ะเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีว่าหลังจากใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ไปเนี่ย 4-5 ครั้งเนี่ยดูซิเก็บแล้วมันจะโทรมไหม ดูทรงนี้ว่ามันจะโทรมไหมว่ายังไงแต่ว่า โดยพื้นที่แถวนี้ที่เขาใช้กันอยู่ก็คือหลังจากเก็บแล้วมันก็ไม่มีโทรม มันก็ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะยิ่งใช้ต่อเนื่องนี้โอ้โหปีที่2จะเห็นผลชัดเจนมากนะแต่นี่เพิ่งใช้ครั้งแรกก็ถือว่าประทับใจมากชื่นใจมาก จากที่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับแต่ก็ชื่นใจแล้วนะครับวันนี้ มีอะไรอยากจะฝากให้กับเกษตรกรทั่วไปไหมว่าเอ้ยถ้าไปเจอไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับเวอร์แพนสูตรไอออนกับเวอร์แพนไคโตซานนะครับคู่นี้นะให้กล้าใช้แบบไหนยังไงไหมมันแพงมันถูกยังไงลองแนะนำกับเพื่อนเกษตรกรด้วยครับ
ครับก็อยากให้ลองใช้ครับถ้าเจอก็ลองซื้อไปใช้ดูก่อนอย่าไม่ต้องใช้เยอะครับ ลองใช้น้อยๆดูก่อนถ้ามันดีแล้วค่อยเพิ่ม
ครับ แล้วจะดีไม่ดีให้ดูที่ไหนครับ ให้ดูที่ต้นไม้เลยใช่ไหม
ครับ
ว่ามันออกอย่างที่ เราพูดไปไหมดีจริงไหมนะครับ
ครับ
นั้นหลายเกษตรกรหลายคนยังไม่กล้าที่จะลองใช้กลัวโดนหลอกขายของนะไม่ต้องกังวลครับนะบริษัท World Class Innovation ของเรารับประกันความพอใจอยู่แล้วถ้าใช้แล้วไม่ดีจริงอย่างที่เรามาว่าเรามาโอ้ยหลอกลวงมาโฆษณาหรือเปล่า ซื้อไปแล้วใช้ไม่ดีเอาซองส่งซองมาเลยนะครับ คืนเราคืนเงินให้เต็มจำนวนนี่คือเรารับกันความพอใจนะครับเราไม่มี ที่จะหลอกขายให้เกษตรกรเราต้องการให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตจริงๆนี่แน่นอนครับเพิ่มผลผลิตแน่ๆนะน้องน้อยยืนยันมาแล้วว่าจากที่ 17-18 ตัน จะเป็น20กว่าตันแน่ๆก็ติดพวงนะ <laughs> ยังไม่นับลูกร่วงซึ่งไม่รู้จะมีลูกร่วงให้หรือเปล่าเพราะขั้วมันจะเหนียวขึ้นอยู่แล้วนะครับ จากนี้นะฮะก็ในวันนี้เราก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะน้องน้อยกับน้องครีมมากที่ได้เปิดสวนให้เรามาดูซึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหลังจากเก็บแล้วเราจะมาดูต้นเขาอีกทีว่ามันจะโทรมหรือไม่โทรมเดี๋ยวยังไงน้องน้อยช่วยดูให้ด้วยว่าเก็บไปแล้วต้นมันจะโทรมไหมยังไงแต่รับรองรับประกันว่า
ครับ
ใช้ต่อไหมคู่นี้
ใช้ครับใช้
<laughs> ใช้แน่นอนมาซื้อมาแล้วอีก4ลังแล้วใช้ไปแล้ว3ลังกว่าแล้ว
ครับ
นี่คือความชัดเจนครับเพราะมันต้องบอกว่า4แปลงนี้กี่ไร่เยอะ ก็แปลงเดียว100กว่าแล้วอะแปลงเดียว100กว่าต้นแล้วอะ4แปลงเนี่ย นะผมว่าเกือบพันต้นแน่ นะแล้วใช้ตัวนี้ลด ปุ๋ยทางดินได้อีกครึ่งหนึ่งเราจะประหยัดลงไปได้อีกเยอะ
ครับ
นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องน้อยกับน้องครีมมากที่เปิดสวนให้เราได้มาเยี่ยมชมนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกร
ขอบคุณครับ
ที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะครับเวอร์แพนสูตรไอออนและก็เวอร์แพนไคโตซานนะใช้จริงนะครับแล้วเห็นผลจริงๆก็มาแบ่งปันให้กับเกษตรกรกันนะอย่าลืมนะครับ เกษตรกรท่านใดที่ยังไม่กล้าใช้ นะครับขอให้ดูน้องเป็นตัวอย่างว่าแค่ทดลองใช้ยังไม่ต้องใช้เยอะครับ ใช้ให้เห็นใช้ให้รู้จริงว่าต้นไม้มันดีจริงหรือเปล่า นะแล้วค่อยตัดสินใจที่จะใช้เยอะครับนะสำหรับวันนี้ต้องขอ สวัสดีก่อนนะครับท่านผู้ชม
เวอร์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออน เร่งผล ให้โต พูดจริงไม่ใช่คุยวอปุ๋ยพันกิโลเท่าวัวแพลนสองซอง ข้าวโพดเม็ดเป่งฝักสวย ทั้งปาล์มกล้วยมะม่วงก็น่ามองเวิลด์แพลนอยากให้ท่านลอง เชื่อเถิดพี่น้องใช้เบอร์แพลนรวยไว